สวัสดีค่ะ เลขเด็ดเลขดังทำนายฝันแม่นๆสดใหม่ในทุกๆวันค่ะ ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่นะคะ งวดที่แล้วสูตรคำนวณก็ ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นหวยสัญจรค่ะ คำเตือนใช้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ งวดที่แล้วหลายสำนักก็ให้ถูกนะคะ 2 ตัว 3 ตัวค่ะ งวดนี้ลุ้นตามต่อ ชื่นชอบอาจารย์ท่านไหนก็จัดไปจัดไปนะคะ ทำนายฝันค่ะ แฟนๆท่านไหนฝันเห็นกุ้งกุ้งนางนะคะ 4551 แมวน้ำ นาค 4481 ปลาเงิน 4371 จิ้งหรีด 4297 ปลาฉลาม 4156 แมงปอ 4076 จระเข้ 3955 แมงมุมนะคะ 3867 ปลาวาฬ 3759 ค่ะ นักสู้นักวิ่งนะคะ 62 63 69 ค่ะ 16 กันยายน 2565 นะคะ วิ่ง 6 บนค่ะ 16 กันยายนนะคะ เน้นที่หลัก 10 บนค่ะ มา 1 ตัว หวยตารางนะคะ เด่น 8 เด่น 9 เด่น 0 เด่น 3 เด่น 5 เด่น 6 ค่ะ แอดส้มนะคะ ตามต่อค่ะ ให้เป็นแนวทางเลือกซื้อสลาก lottery กองสลากพลัสนะจ๊ะ ซองแดงค่ะ ประจำงวด 16 กันยายน 2565 นะคะ แนวทางกองสลากพลัสค่ะ 935 ล่างเม็ดเดียว 90 นะคะ แอดทอนค่ะ วิ่งบนตัวเดียวมาก่อนนะคะ ประจำงวด 16 กันยายน 65 ค่ะ วิ่งที่ 9 อาจจะมาหลักหน่วยหรือหลัก 10 นะคะ แอดจุ๋มค่ะ รัฐบาล 652 52 29 62 98 ค่ะ ประจำงวด 16 กันยายน 2565 ค่ะ สายลู่สายวิ่งนะคะ วิ่ง 2 ค่ะ16 กันยายน 65 นะคะ เน้นล่างค่ะ ย่าโมออกศึกแปลโดยชลดานะคะ ชลดาค่ะ เด่น 3 เด่น 4 เด่น 9 นะคะ ดับ 1 ค่ะ 32 33 36 37 42 43 46 47 92 93 96 97 ค่ะ และอีกหนึ่งชุดนะคะ อาจารย์สุรชัยค่ะ เด่น 2 ให้ 27 28 เด่น 3 ให้ 37 38 เด่น 6 ให้ 67 68 เด่น 7 ให้ 77 78 นะคะเซียนดง 16 กันยายน 65 ติดบนติดล่าง 6 7 8 9 มา 1-2 ตัวค่ะ เน้น 6 เน้น 7 นะคะ 162 127 27 36 47 69 ค่ะ เด่น 27 36 นะคะสายด่วนรัฐบาลไทยนะคะ ฟัน 3 เน้น 360 36 ค่ะ และเด็ดอาจารย์สุดปังซองเขียวนะคะ วิ่ง 3 30 32 37 ค่ะ 3773 น่าจะเป็นเลขในใจหลายๆท่านนะคะ ตามต่อค่ะ 16 กันยายน 65 นะคะ บนเน้นที่ 76 ตรงค่ะ ผมชื่อดำครับ ตามต่อค่ะ ยายแลหม้อใหญ่นะคะ 16 กันยายน 65 งวดที่แล้วยายแลก็ให้ถูกงวดนี้ลุ้นตามต่อค่ะ18 14 15 86 71 58 64 67 75 25 นะคะ ตามต่อค่ะเลขเด็ดยายกระซิบ 1 สิงหาคมนะคะ 65 เด่น 9 เจาะ 94 ค่ะ ยายกระซิบนะคะ 16 สิงหาคม 65 เด่น 3 ค่ะ เจาะ 83 นะคะ 16 กันยายน 65 ค่ะ เด่น 7 นะคะ 72 76 นะคะ งวดที่แล้วก็ให้เด่น 3 เจาะ 23 ค่ะ หวยโซลิกานะคะ งวดที่แล้วก็ให้ถูก 332 และ 38 ค่ะ แฟนๆ ท่านไหนชื่นชอบนะคะ งวดนี้ให้ 16 กันยายน 65 ค่ะ 432 11 456 18 858 55 ค่ะ งวดนี้นะคะ อาจารย์ให้เน้นเบิ้ล 1155 ค่ะ ชอบก็จัดนะคะ ก็ขอให้โชคดีมีโชคค่ะ ตามต่อค่ะ เลขเด็ดกรุยสกาว 16 กันยายน 65 นะคะ 957 795 696 786 885 วิ่งล่างนะคะ เลข 7 ค่ะ ชุดเจาะมี 87 97 27 37 ค่ะ เด่น 6 เด่น 7 หลัก 10 เด่น 7 เด่น 8 หลักหน่วย ส่วนชุด 2 ตัวนะคะ วิ่งบน 5 วิ่งบน 6 95 96 85 86 นะคะ งวดหน้ามาตามต่อเลขเด็ดเลขดังทุกสำนักทุกอาจารย์ สวัสดีค่ะ